คน3ประเภทที่คุณไม่ควรคบค่ะ วันนี้ครูจะมาบอกพวกเราค่ะว่าคนที่คุณควรหลีกเลี่ยง เพราะถ้าคุณคบเขาคุณจะดวงตกแน่นอนและแย่แน่นอนค่ะ ไม่ว่าคุณจะทำอะไรก็ตาม ประเภทที่1เลยนะคะ คือคนที่คิดลบค่ะ เพราะคนที่คิดลบเขาจะไม่เคยหาเหตุผลมาสนับสนุนในการที่คุณจะลงมือทำหรือจะประสบความสำเร็จเลย เพราะเขาก็จะมาบอกคุณว่าทำไม่ได้หรอกอย่าเลย เดี๋ยวเหนื่อยเกินไปนะ อย่างนี้ก็ดีอยู่แล้วอุ้ยไม่มีใครก็ทำอะไรหรอกดูสิเศรษฐกิจก็ไม่ดีการเมืองก็ไม่ดีอุ้ยมีแต่เรื่องราวลบๆมาเล่าให้กับคุณ ขยะทั้งนั้นเลยค่ะ ที่เอามาบอกกับคุณและความเป็นไปไม่ได้ทั้งหมด มันจะเกิดขึ้นกับคุณ เมื่อคุณคบคนคิดลบค่ะ ประเภทที่2ค่ะ ที่คุณควรหลีกเลี่ยงเลยคือคนขี้นินทาขี้อิจฉาค่ะ คน2ประเภทนี้นะคะ เป็นคนที่คุณต้องหลีกให้ไกลเลยขี้อิจฉาขี้นินทานำมาซึ่งการใส่ร้ายป้ายสีตีไข่ใส่สีตอกไข่ขยำรวมๆกันค่ะ อยากจะเปลี่ยนชีวิตค่ะจวงขาอยากจะเปลี่ยนชีวิตค่ะสมศรีขาหลีกให้ไกลคนขี้นินทาขี้ใส่ร้ายขี้ป้ายสีค่ะ เพราะเขามัวแต่นั่งอิจฉาชีวิตคนอื่น จนไม่พัฒนาตัวเขาเอง เขานั่งอิจฉาคนอื่น จนเขามองเห็นแต่ข้อเสียของคนอื่น แต่ไม่เคยคิดจะมาพัฒนาตัวเองให้มันมีข้อดีมากขึ้น ดังนั้นถ้าคุณอยู่กับคนที่ขี้อิจฉาขี้นินทา คุณก็จะกลายเป็นนักจับผิดแบบเขาเช่นเดียวกันค่ะ ประเภทที่3ค่ะ ที่คุณไม่ควรคบมากๆเลย คือคนที่ไม่คิดจะทำอะไรเลย มีค่ะ คนประเภทนี้เลิกคบเด็ดขาดคุณตาคนประเภท3เลิกเลยค่ะ คือคนที่ไม่คิดจะทำอะไรเลย แล้วหวังว่าเดี๋ยวมันก็ดีเอง ไม่ต้องทำอะไรหรอก แค่นี้ก็พอแล้วมั้งไม่ทำอะไรไม่เปลี่ยนแปลงอะไรค่ะ เอ้ยนกน้อยทำรังแต่พอตัว ไม่เปลี่ยนแปลงอะไรใด ๆ ทั้งสิ้นค่ะ และหวังว่าโลกจะเปลี่ยนมาให้เราเป็นไปไม่ได้ค่ะ คนกลุ่มที่3นี้จะทำให้คุณไม่อยากทำอะไร เพราะคุณคิดว่าเดี๋ยวคุณเกิดมาคุณก็ตายแล้ว เอ้า แล้วระหว่างที่เราจะไปถึงความตายนั้น เราไม่ควรจะทำอะไรก่อนเหรอ ดังนั้นคุณต้องคบคนที่มีพลังที่พร้อมจะไปต่อ ที่พร้อมจะสร้างผลลัพธ์ที่พร้อมจะพัฒนาค่ะ เอาเวลาของเราไปหมกมุ่นกับคนที่พร้อมพัฒนา คุณเองก็จะพัฒนาผลลัพธ์เช่นเดียวกันค่ะ ถ้าคลิปนี้ดีมีประโยชน์นะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์ให้ครูสิตาด้วยนะคะ ครูเองตั้งใจบรรจงสร้างคลิปค่ะ มหากาพย์21 วันโปรแกรมจิตพิชิตความมั่งคั่ง คลิปฟรีหน้าเพจเยอะมากค่ะ เพจครูสิตาพรสวรรค์ปั้นเองได้ เพื่อเปลี่ยนแปลงชีวิตผู้คนค่ะ ครูเองจากคนติดลบ10 ล้านเหลือเงินติดตัว 20 บาท มารวยมารอดเมื่อเจอกฎจักรวาลกฎแรงดึงดูด 7 เดือนนำพาธุรกิจสู่100 ล้านค่ะ คอร์สสอนฟรีเยอะมาก เพราะครูรู้ว่าการที่ครูได้แล้วมันเหลือเฟือขนาดไหนครูเปลี่ยนชีวิตจากกฎจักรวาลกฎแรงดึงดูด วันนี้ครูนำหลักธรรมกฎจักรวาลกฎแรงดึงดูดคือธรรมชาตินะคะครูนำออกมาแบ่งปันพวกเราทุกคนให้เปลี่ยนแปลงชีวิตไปด้วยกัน ถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะคะที่ YouTube ครูสตาร์ Law of Universe เพจครูสตาร์พรสวรรค์ปั้นเองได้ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ